สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างพัดจะพามาดูคิ้วหลังลบด้วยน้ำยานะคะว่าหลังลบไปแล้วจนลอกหมดนี้คิ้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง คิ้วนี้ได้ลบคิ้วไปในวันที่ 20 มีนาคม 2568 นะคะ สาเหตุที่ลบเพราะคิ้วสีเขียวเกินไป ทรงคิ้วต่ำ ทรงคิ้วไม่สวย ดูไม่เป็นธรรมชาติไม่เข้ากับรูปหน้าค่ะ คิ้วหลังลบในวันแรกก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ พอวันที่ 2 ที่ 3 ก็จะมีอาการตาบวมคิ้วบวมเกิดขึ้นได้ เพราะฤทธิ์ของน้ำยาลบคิ้วแล้วก็เข็มที่เราลบย้ำหลายรอบ ลบเยอะทั้งคิ้วสองข้างจึงเกิดอาการคิ้วบวมได้ค่ะ คิ้วบวมอยู่ 1-3 วันก็หายบวมแล้วค่ะ สามารถทานยาลบบวมได้ค่ะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ พอวันที่ 5 ที่ 6 คิ้วเริ่มลอก วันที่ 7 ที่ 8 คิ้วลอกหมดแล้ว ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ คิ้วหลังลอกหมดแล้วจะมีความผิวแดงดำอยู่บ้าง จะเห็นได้ว่ามีสีจางหายไปเยอะมากค่ะ จะเหลือก็ตรงหางคิ้วซ้ายนิดหน่อย รอดูอีกทีเมื่อครบเดือนนะคะว่าสีจางไปแค่ไหน ถ้าสีจางหายยังไม่หมดก็ลบเพิ่มได้ค่ะ แต่ถ้าพอใจก็ปล่อยผิวยาวไปได้เลยค่ะ การลบคิ้วด้วยน้ำยาคุณภาพดีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด สีจางหายไว แผลหายเร็ว ได้ทำคิ้วใหม่สวยๆไวขึ้นค่ะ ถ้าสนใจลบล้างสีคิ้วปรึกษาช่างพัดก่อนได้นะคะ หรือโทร 0654919699 Facebook สุพัตราพาสวย ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ